ไปเนาะ อ๋อเผื่อเผื่อใครอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
ห้าสี่สามขออนุญาตถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลายคนพยายามจับตาเรื่องความรักของเรา
ค่ะไม่บอกค่ะ ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่ได้ชี้แจงไปในใน เพจเลยนะคะแล้วก็ใน TikTok ส่วนตัวว่า อ่าตอนนี้ก็ได้ยุติความสัมพันธ์กับกับน้องฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ
คือส่วนตัว
ถ้าถามสาเหตุได้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
อ่า ก็ตามที่โพสต์ไปนะคะหลักๆมันเป็นสองเรื่องก็คือเรื่องของการที่เรารู้สึกได้กับการที่เรารู้สึกไม่เหมือนเดิมก็คือไอ้ที่บอกว่ารู้สึกได้ก็คือรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ที่พยายามสร้างมาตลอดและเวลาแบบหนึ่งปีเจ็ดเดือนมันไม่ได้มันไม่ได้ นำไปสู่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นมันไม่ได้แบบไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อคบหากันแล้วมันรู้สึกว่า support จิตใจของเราทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเท่าเดิมหรือมันอาจจะแบบ น้อยลงไปอะไรแบบนี้แล้วพอถึงจุดหนึ่งแล้วหนูรู้สึกว่า ในขณะที่เรายังรู้สึกดีต่อกันหรือมีความมีความรู้สึกที่ที่ยังแบบยังมีความหวังดีปรารถนาดีต่อกันอยู่เนี่ยเรายุติเราลดสถานะดีกว่าเราลดสถานะความความเป็นแฟนดีกว่ามันจะได้ไม่นำไปสู่อะไรที่จะทำให้เราแบบรู้สึกแย่ต่อกันมากกว่านี้ซึ่งตอนนี้มันไม่มีนะคะแล้วหนูว่าไม่อยากให้มันไปสู่จุดนั้นหนูก็เลยรู้สึกว่า คิดกับน้องเป็นพี่น้องดีกว่า
ที่บอกว่าไม่
มองน้องมองน้องเป็นพี่น้องดีกว่า
ที่บอกว่าไม่เหมือนเดิมนี่คือฝั่งเราหรือฝั่ง
อ่าหนูหนูไม่ได้หนูไม่ได้รู้สึกว่าเอ่ออยากจะแบบเอ่อเป็นเป็น เป็นคู่รักกับน้องแล้วไม่อยากไม่ได้อยากให้น้องมาอยู่ในจุดที่เป็นแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออเราคืนอิสระเอ่อให้เขาดีกว่าแล้วเราก็เอาความรู้สึกเอา เอาส่วนของเราที่เราเคยให้น้องเขาไปกลับคืนมามาอยู่กับเราอย่างนี้ดีกว่าหนูก็รู้สึกว่ามันดีกับเราทั้งคู่อย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งตัวเราเป็นคนคืน
เรียกว่าหมดรักได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
เรียกว่าหมดรักได้ไหม
มัน หมดความรู้สึกที่อยากจะเป็นคู่แต่ว่ามันไม่ได้หมดความปรารถนาดีที่ยังจะรู้ยังมีให้เขาอยู่แบบนี้ค่ะ
พี่แพรรี่หมดความรู้สึกแบบนี้มานานหรือยัง
อ่าที่มันชัดๆก็เมื่อไม่นานนี้ค่ะเมื่อไม่นานนี้เพราะว่ามันมันหนูไม่อยากลง detail เนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนูพูดไปแล้วถ้ามันมีอะไรที่มันทำให้น้องเขาดูไม่ดีอ่ะหนูไม่อยากพูดเพราะว่าหนูจะตระหนักเสมอว่ากับประเด็นเนี้ยหนูว่าเป็นคนเริ่มต้นหนูเป็นคนขอน้องเขาเป็นแฟนขอคบหากับเขาอะไรกับเขาในเมื่อหนูเป็นคนเริ่มหนูก็ควรแบบแบบ ไม่ควรไปไปพูดหรือว่าทำอะไรให้แบบว่าเรื่องเนี้ยน้องเขาผิดอะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีการลดความสัมพันธ์มันไม่ต้องมันไม่ต้องไปถามหรอกว่าใครผิดใครถูกใครมีส่วนผิดส่วนถูกเพียงแต่ว่าเออถ้าเราแบบเคารพความรู้สึกตัวเองว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนเดิมอย่างเดิมแล้วก็ควรบอกกับเขาไปตรงๆหรือแสดงออกให้เขารับรู้ว่า เราไม่ได้เราไม่ได้ต้องการที่จะยืนอยู่ตรงจุดนั้นจุดเดิมแล้วนะแล้วเราก็ยินดีที่จะให้น้องเขากลับไป มีชีวิตในส่วนของเขาอย่างเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะ
ในวันที่เราตัดสินใจพูดว่าเราขอยุติ ของการเป็นคู่รักแล้วกลับมาเป็นพี่น้อง
ค่ะ
เราตัดสินใจนานไหมคะณเวลาตอนนั้น
อ่า ถามว่านานไหมถ้ามันถ้ามันเป็นหลายๆเหตุการณ์หลายๆหลายๆครั้งที่มันเกิดขึ้นกับหนูว่าต้องยอมรับว่านานเพราะว่าจนกว่าหนูจะหนูจะแบบกล้าที่จะแบบตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาที่จะยุติความสัมพันธ์เนี่ย หลายครั้งหนูหนูที่หนูยังมีความรู้สึกรักน้องเนี่ยหนูหนูก็บอกตรงๆว่าหนูก็ทำทุกอย่างเพื่อที่ไม่ให้น้องไปจากหนูพยายามเป็นฝ่ายตามง้อบ้างพยายามแบบ สานความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีความระหองระแหงอะไรอย่างเงี้ยหลายครั้งสองสามครั้งก่อนหน้านี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเรายังอยากให้น้องอยู่กับเราเราอยากอยู่ในฐานะที่เป็นแฟนกับน้องแต่ว่าพอมาถึงจุดหนึ่งมันเกิดความรู้สึกแบบนี้อีกแล้วหนูรู้สึกว่า เออมันก็ถึงเวลาที่เราต้องตื่นนะหนูเรียกว่าต้องตื่นก่อนเราก็ต้องตื่นแล้วเราก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงว่ามัน ไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วแหละแล้วเราก็ อย่างที่หนูโพสต์อ่ะหนูโพสต์ค่อนข้างละเอียดเนาะที่หนูพูดไปก็คือมันอย่าเราอย่าเหนื่อยเพื่อใครหรืออย่าให้ใครมาเหนื่อยกับเราเลยแล้วเราเดินทางไป เอ่อเราเราเดินทางไปแล้วเรารู้ว่าปลายทางมันไม่ได้มีสิ่งที่เราอยากเห็นอยู่อะเราก็แค่ยุติการเดินทางหยุดการเดินทางไปหนูว่าไม่เสียหายอะไรค่ะ
เราพูดคุยยกหูหรือว่าเจอตัวคะ
อ่าไม่ได้ทั้งยกหูแล้วก็ไม่ได้เจอตัวค่ะก็คือปัญหาอันนึงของหนูกับน้องเนี่ยมันจะมีปัญหาคือตอนที่แบบถ้าเวลามันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยน้องเขาจะเป็นฝ่ายเงียบ แล้วเงียบไปเลยแบบเนี้ยทุกครั้งแล้วหนูก็จะต้องแบบเป็นคนที่แบบจะต้องแบบติดต่อไปหรือพูดคุยอะไรแบบเนี้ย เอ่อแล้วมันก็จะมีคนคนหนึ่งที่แบบมองเหมือนเขาอาจจะนับถือเป็นเหมือนแม่บุญธรรมหรือเป็นอะไรเนี่ยจะคอยเป็นคนแบบ เชื่อมกลางอะไรแบบนี้หนูก็เลยสื่อสารผ่านไป
ค่ะ
ผ่านไปตรงนั้น
และในครั้งสุดท้ายเนี้ยที่ความสัมพันธ์เราตัดสินใจจะจบลงเนี้ยค่ะ
เพราะหนูค่ะ
เราได้มีการคุยตัวต่อตัวกันหรือยังคะ
เขารู้แล้วแหละเพราะว่าทุกครั้งเวลาที่มันมีอะไรอ่ะเนาะมันเหมือนเราเรามีช่องทางโซเชียลอะไรเขาก็สื่อสารกับหนูเขาก็สื่อสารบนโซเชียลแล้วหนูก็รู้สึกว่าครั้งเนี้ย หนูไม่อยากที่จะแบบ หนูไม่อยากเป็นคนที่หนูต้องเดินไปอีกอ่ะหนูไม่อยากก้าวขาไปหนูไม่ว่าด้วยเหตุผลใดหนูไม่อยากก้าวขาแล้วเพราะทุกครั้งหนูเป็นคนก้าวและครั้งนี้หนูไม่อยากก้าวหนูก็เลยวันนั้นมีคนถามแต่หนูรู้แหละว่าคำถามเนี้ยมันก็มาจากเขานั่นแหละเหมือนว่าให้คนที่เขานับถือหรือว่าอะไรอ่ะถามคำถามกับหนูว่าหนูรู้สึกอะไรยังไงหนูก็เลยถือโอกาสวันนั้นว่าหนูชี้แจงในหน้าไลฟ์นี้แบบนี้เลยแล้วแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นมาน้องเขาก็มีปฏิกิริยาตอบกลับแล้วก็รับรู้ในสิ่งที่หนูนั่นเขามีการให้สัมภาษณ์กับพี่บ้าจ่างด้วยนะคะก็คือเขารับรู้แล้วแหละเขาเขาเขาโอเคกับสิ่งที่หนูได้สื่อสารออกไป
แต่ในขณะนี้คือเราสองคนก็ยังไม่ได้พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวแค่ผ่านโซเชียลกับผ่านบุคคลที่สามใช่ไหมคะ
เออหนูว่าไม่ว่าการรับรู้โดยโดยจะคุยส่วนตัวหรือเป็นการรับรู้โดยที่เราแสดงออกอย่างเปิดเผยเพราะว่าอย่างเรื่องของหนูสองคนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ของหนูสองคนที่รู้มันจะมีกลุ่มคนที่สนิทมากๆกันที่เป็นแบบกลุ่มคนที่ support เราสองคนเนี่ยรับรู้เรื่องราวเหล่านี้มาทั้งหมดแล้วหนูก็คิดว่าหนูไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องแบบ ปกปิดอำพรางหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะคือถ้าเขาอยากรู้ เขาทักมาหรือโทรมาหนูยินดีหนูยินดีคุยด้วยปากหนูเองแต่ประเด็นของหนูมันอยู่แค่ตรงว่า ทุกครั้งมันกลายเป็นว่าหนูว่าจะต้องเป็นคนพูดหรือเป็นหนูที่จะต้องเป็นคนก้าวขาไปหาเขาครั้งนี้หนูไม่ทำ ครั้งนี้หนูไม่ทำแล้วหนูก็เลือกใช้วิธีการที่เขาแบบทำกับหนู เพื่อการจะยุติความสัมพันธ์ เข้าใจนะคะ
ตัวเรารู้สึกเสียดายไหมคะ
ไม่รู้สึกเสียดายเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วเวลาหนึ่งปีหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนหนูได้ทำอะไรให้เขาตั้งเยอะแยะในมุมของหนูนะหนูไม่รู้สึกว่าหนูได้เข้าไปแล้วหนูไปเอาเปรียบเขาไปไปแสวงหาประโยชน์หรือว่าอะไรกับเขาไม่ได้ชักนำชักจูงเขาไปในทางที่จะทำให้เขาแบบภาพลักษณ์เขาไม่ดีหรือเสื่อมเสียไม่มีเลยหนูมีแต่ให้ ทำให้เขาจากเด็กคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดพูดไม่เก่งจนวันนี้เขาสามารถแบบลุกขึ้นมาไลฟ์สดขายเสื้อผ้าได้ขายทุเรียนทอดได้ขาย หมูแดดเดียวได้อะไรได้อะหนูรู้สึกว่าโอ้โหหนูให้อะไรเขาไปเยอะมากแล้วหนูมองกลับไปหนูยังรู้สึกว่า รู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วที่เราแบบเออได้ฝากสิ่งดีๆเอาไว้ให้มันเป็นความทรงจำดีๆระหว่างกันอย่างเงี้ยค่ะ
ถอยคนละก้าวรู้สึกสบายใจกว่าเดิมไหมคะ
มากเลยค่ะเพราะว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยมันจะลำบากใจเพราะว่าเราก็รู้แหละว่ามันมีจุดจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถจูนกันได้ปัญหาเดิมๆซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอันนึงที่หนูบอกว่าเวลามีอะไรแล้วก็เงียบหายไปอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าในความสัมพันธ์มันไม่ควรมีใครต้องถูกทำให้รู้สึกเหมือนเคว้งคว้างอ่ะในมุมของหนูนะคะมันจะเคว้งคว้างเหมือนที่หนูเดี๋ยวหนูให้สัมภาษณ์ไปแล้วแหละพูดได้เหมือนแบบอยู่ดีก็แบบสิบวันอย่างเงี้ยไม่ทักไม่คุยมันเป็นไปได้เหรอคนเป็นแฟนกันสิบวันแบบไม่ทักไม่คุยไม่จำเป็นต้องอะไรกันเลยไม่ถามไม่ไถ่อ่ะหนูก็ในมุมของหนูนะหนูรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้แต่ถ้าเขาทำให้เรารู้สึกแบบนี้แล้วคำถามคือแล้วเราจะอยู่ตรงจุดนี้ไปทำไมมันมันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะอยู่หรอกมันก็มีแต่ความอึดอัดมันเป็นความสัมพันธ์ที่ นึกแล้วก็อึดอัดคิดแล้วก็อึดอัดมันไม่มันไม่ควรเป็นแบบนี้
เรียกได้ว่าเป็นระยะห่างที่เกิดจากการขาดตอน
ห่างแล้วมันก็ห่างไปเลยอ่ะดีอย่างนี้แหละห่างแล้วก็หายไปเลยไม่ใช่ห่างเพื่อแบบจะมาใกล้นะห่างแล้วก็เออหายไปเลยจบเลิศ
ขออนุญาตถามไม่ได้มีปัญหา
พี่แพรรี่มีเสียน้ำตาหรือว่าร้องไห้กับเพื่อน
เลิศ ก่อนหน้านี้มีกว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้อ่ะหนูยอมรับตรงๆกับกับน้องหนูเสียน้ำตาให้น้องหลายครั้งคนก็เคยเห็นใน TikTok หนูไลฟ์ดราม่าอะไรก่อนหน้านั้นเรื่องเพื่อนเขาอะไรเขาหนูก็ร้องไห้หนูแสดงความรู้สึกตรงๆว่าหนูหนูรู้สึกหนูรู้สึกน้อยใจหนูรู้สึกอะไรหนูก็ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี ร้องไห้หนูร้องไห้ให้เห็นถ้าใครเป็น เอฟ ซี ที่ตามหนูจะเห็นเลยหนูร้องไห้หลายครั้งมากแต่ครั้งนี้แหละเพราะความที่มันน้ำตามันหมดแล้ว
อืม
มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่มีความรู้สึกแบบ เราอยากจะเรียกร้องความความเห็นใจจากเขาเพราะเราเรียกไปหลายครั้งมากแล้วแต่เวลาที่เราเรียกร้องความเห็นใจมันเหมือนว่ามันแบบ ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาติดต่ออีกครั้งเออกูไม่โทรหาแล้วพอจบ
ขออนุญาตถามไม่ได้มีใครมีมือที่สามถูกไหมคะ
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเรื่องนี้ไม่มีมันเป็นแค่มันเป็นแค่เรื่องของความรู้สึกที่ หนึ่งเคารพความจริงสองไม่เหมือนเดิม
อืม
สำหรับหนูนะคะในมุมของหนูมันไม่เหมือนเดิมความรู้สึกไม่ได้เหมือนเดิม
อย่างที่สมมติว่าถ้าวันหนึ่งเราจะเปิดใจให้กับใครที่เข้ามาใหม่เราจะต้องเลือกคนที่มีเวลาให้เรามากขึ้นไหม
อาจจะต้องด้วยก็มันก็เราก็จะได้บทเรียนจากครั้งนี้นั่นแหละค่ะเป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราแบบถ้าเรามีความสัมพันธ์ใหม่เราก็ต้องคุยเรื่องพูดเรื่องนี้ให้ชัดเจนว่าเออเราเคยเราเคยคบกับคนคนหนึ่งนะแล้วก็เราก็มีปัญหาแบบนี้แล้วถ้าเป็นแบบนี้อีกเราก็ไม่อยากให้มันมีอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เขาประกาศ
แล้วถ้า แล้วถ้าอนาคตเขากลับมาง้อเราอย่างเงี้ยเราจะให้โอกาสไหมคะ
โอ้เขาไม่ง้อหรอกให้น้องเขาไป หนูว่าน้องเขายังมีอนาคตอีกไกลมากกว่าหนูเยอะเขาให้เขาได้กลับไปใช้ชีวิตของเขาให้เต็มที่ดีกว่าแล้วหนูก็อยู่ในวัยแบบสามสิบกว่าแล้วว่าน้องเขาเพิ่งยี่สิบเองเขาอาจยังจะเจอคนที่ดีดีสำหรับเขาอีกอีกเยอะ
แต่ถ้าเขางอนี่ใจอ่อนไหมคะ
แต่ตอนนี้พูดถึงตอนนี้ความรู้สึกหนูมันไม่ได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกหนูที่หนูมีต่อน้องหนูเหลือแค่ความเอ็นดูเขาเป็นห่วงเขาเอ็นดูเขาในฐานะที่ที่ในความรู้สึกของหนูอาจจะฝ่ายเดียวก็ได้นะหนูยังมองว่าเขาเป็นน้องหนู
แต่ในความเป็นน้องตอนนี้ก็ยังไม่ได้พูดคุยในสถานะการเป็นพี่กับน้อง ยังยังมีช่องว่างไงต่อ
เขารู้มาแม่เมื่อเมื่อกี้ที่หนูไลฟ์สดแต่งหน้าเขายังเข้ามาดูเลยเขายังมาส่งดอกกุหลาบให้เลยเขายังมาคอมเมนต์แซวเลย
อ่าแล้วเขาพิมพ์ไหมคะ อ๋อ
อะไรอย่างนี้แต่เขาไม่ได้แซวหนูนะเขาแซวช่างแต่งหน้าว่าเขียนคิ้วไม่เท่ากันอะไรแบบนี้แต่หนูว่าแต่หนูรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ล้อเล่นไม่ได้เป็นเรื่องล้อเล่นไม่ได้ทำเล่นเล่นไม่ได้เพราะว่าความรู้สึกเรามันมีคุณค่าใช่ไหมคะจะแบบทำแบบเหมือนเล่นเล่นเหมือนเราพูดไปแล้วเราประกาศไปแล้วแล้วมันจะอยู่ดีๆมาบอกอ้าวคืนดีกันแล้วคนจะด่าหนูนะเพราะว่าตอนนี้คนก็ด่าแล้วบอกว่ารอบที่เท่าไหร่รอบที่แปดร้อยแล้วเออ
แต่ก่อนหน้าที่
คอนเทนต์อะไรแบบนี้หนูก็โดนด่าแบบนี้ หนูไม่อยากแบบอย่างนี้แล้วเพราะว่าหนูเป็นคนตรงไปตรงมา
จากที่เคยมีแผนแต่งงานพอทีนี้พอชีวิตของความรักมันไม่สมดุล
ก็ไม่ต้องแต่งครับพี่โฟกัส
อยากมีอยากแต่งงานไหม
ไม่ใช่ยังไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะต้องแต่งแต่ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้เนื้อคู่เราจริงๆอยากแต่งไหมอยากแต่มันยังไม่ใช่ไงก็ไม่เป็นไรไม่ใช่ก็ล้มเลิกความความคิดความอยากจะแต่งไปแล้วก็กลับมาโฟกัสอยู่กับตอนนี้หนูก็โฟกัสอยู่กับงานของหนูทำงานเลี้ยงครอบครัวพอแล้วมีความสุข
ขอ lucky in game แต่เปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ
อะไรนะคะขอขอแบบอธิบายให้หนูเข้าใจง่ายหน่อยครับ
คือมีความสุขกับงานแล้วก็จะเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามาไหม
เปิดอยู่ตลอดเวลาเลยตอนทุกวันนี้ก็เปิดเปิด TikTok มาก็ปัดหาหน้าดูเลยตอนนี้พยายามปัดหาพยายามเปย์ของขวัญใหญ่เลย
คือถ้าหนุ่มๆมาขายขนมจีบโอเค
แต่ว่ามามาเลยค่ะไม่ต้องมาขายเรามาซื้อก็ได้
ยืนยันว่าเราจะอ่านหนังสือเล่มใหม่แล้วไม่กลับมาอ่านหนังสือเล่มเดิมแน่นอนใช่ไหมคะ
เอ่อ โดยความรู้สึกคิดว่า ไม่ควรต้องเป็นแบบนั้นนะคะไม่ไม่ควรต้องเป็นแบบนั้นให้มันเหลือแค่ความทรงจำที่สวยงามดีกว่ามันจบบริบูรณ์ไปด้วยที่มันสำหรับหนูรู้สึกว่ามันงดงามแล้วมันดีแล้วไม่ได้มีความรู้สึกเกลียดโกรธเคืองอะไรใดๆกับกับน้องเลยไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวเพียงแค่ระดับความรู้สึกมันดาวลงเมื่อดาวลงเราก็ต้องชัดเจนกับตัวเองว่าตอนนี้เราคิดกับน้องยังไงมองกับน้องยังไงแค่นั้นเลย
แล้วอย่างตัวเรายัง follow ติดตามน้องเขาทุกช่องทางเหมือนเดิมไหมคะ
ยังยังมีอยู่ค่ะยังติดตามยังไม่ได้ยังไม่ได้ unfollow เพราะว่าหนูรู้สึกว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้อง unfollow เพราะว่าหนูไม่ได้โกรธเกลียดอะไรเขาว่าหนูยังสามารถ เปลี่ยนความรู้สึกได้ติดตามเขาก็แบบ ชื่นชมเขาอะไรแบบนี้ กับความสำเร็จของเขา
พี่แพรรี่แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เหมือนมีคนมาแซะ แพรรี่อ่ะแล้วแพรรี่ก็แขวนเขา
อ๋อไม่ได้แขวนเลยนัดมันมาใน TikTok เลยไม่ได้แขวนมันบอกว่าถ้าแบบไม่พอใจอะไรเกี่ยวกับตัวเราก็ให้เข้ามาคุยกันต่อหน้าใน TikTok ซึ่งเจ๊คนนี้แกก็เป็น เอฟ ซี นั่นแหละเป็น เอฟ ซี หนูกับกับน้องทั้งคู่เลยแล้วก็ติดตามมาเคยเอาคลิปหนูรูปหนูไปลงเอ่อ YouTube ลงอะไรสร้างรายได้สร้างอะไรเยอะแยะมากมายซึ่ง หนูว่าไม่ได้มีปัญหาว่าถ้าวันหนึ่ง อ่าคุณจะไม่ชอบหนูหนูจะคุณจะไป support คนอีกฝั่งหนึ่งทำได้แต่ว่าอย่ามาแบบทำตัวเหมือนแบบเป็นเสี้ยมอะไรอย่างเงี้ยเออมาแบบยุแยงตะแคงรั่วอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคือเขาเขาเสียมเราว่าอะไรบ้างคะ
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนแบบอย่างอย่างเลิกกันใช่ไหมแล้วหนูก็บอกว่าเออหนูยังมีความรู้สึกว่าน้องยังเป็นน้องของหนูอย่างเงี้ยแต่กลับไปโพสต์ว่าเออเลิกกันแล้วก็จบจบไปเลยจะมาบอกว่าเป็นพี่น้องทำไมอย่าโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยอ้าวหนูก็จะบอกว่า อะไรแบบเนี้ย อะไรอะไรของมึงเนี่ยคืออะไรของมึงการที่คนจะยุติความสัมพันธ์กันมันไม่จำเป็นจะต้องแบบจะต้องโกรธเกลียดกันเหรอจะต้องหนูว่ามันไม่ใช่ไหมแบบเนี้ยมันหนูไม่รู้ว่าเขาป่วยหรือเปล่าหรือว่าอะไรแต่ว่าหนูรู้สึกว่าปล่อยผ่านไม่ได้เพราะว่า มันก็มีคนที่แบบคอยตามอะไรแบบนี้แล้วมันเป็นการพาดพิงหนูให้หนูรู้สึกว่าหนูเสียหายแบบนี้มันไม่ควร support ใครรักใครก็ไม่ควรพูดถึงคนอีกฝั่งหนึ่งให้เขาแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แพรรี่จะจัดการยังไงต่อว่าปล่อยผ่าน
เอ่อเมื่อคืนก็คุยกับเขาแล้วแล้วที่หนูนั่งอยู่ก็มีทนงทนายอยู่หนูบอกเออถ้าต่อไปก็ยังมีการพาดพิงถึงหนูแล้วก็พูดอะไรในลักษณะที่หนูเสียหายหนูจะไม่คุยแล้วนะ ท่านนี้ค่ะ
เราจะใช้กฎหมาย
แล้วเขาก็ขอโทษแล้วอะไรแล้วแต่ว่าครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกเลยครับมันสองครั้งแล้วเขาเคยทำเขาเคยทำแบบนี้แล้วครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ขอโทษหนูไปแล้วด้วยนะครั้งนั้นขอเข้ามาแล้วจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันแต่ก็ยังทำอีกอย่างเงี้ยหนูก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น
คุณแพรรี่ในคลิปที่มาจากถามก่อนเรื่องการใช้เงินตอนนี้ก็คือ
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
แยกกระเป๋า
อะไรนะคะ
เป็นเป็นการใช้เงินนะคะเพราะบางคนหลายๆ
ค่ะ
กระเป๋าเดียวกันไหมตอนแรกอะไรอย่างเงี้ย
คอมเมนต์อะเนาะว่าแบบว่า มีการเปย์การอะไรยังไงเออ
ไม่มีที่ไม่เคยมีกระเป๋าเดียวกันไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดกระเป๋าใครกระเป๋ามัน
อันนี้เราน้องสองเขาก็ตอบมาแล้วเรียบร้อย อันนี้คนอยากให้คุณแพรรี่พูดนิดนึงค่ะว่าว่าในการใช้เงินของเราสองคนเป็นยังไงบ้างเราอยู่ด้วยกัน
ไม่มี ความสัมพันธ์เรื่องเงินไม่มีเลยหนูหนูพูดตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็ทำจริงคือป้อนงานไม่ป้อนเงิน
อืมอืม
สอนงานให้เขาเขาอยากได้เงินก็เขาก็เอาของไปขายอาล่าสุดอยากขายทุเรียนทอด
อืม
หนูให้ contact ไปเลยกับร้านทุเรียนหนูยอมไม่ขายทุเรียนทอดเพื่อให้เขาขายนะคะ
อืม
คิดดูซึ่งทุเรียนทอดหนูขายมาก่อนแล้วหนูหยุดขายไปแล้วพอเขาแบบอยากขายหนูไม่ได้ไปไม่เคยแบบว่าเฮ้ยเราขายแล้วเธอเอาไปขายฉันก็ขายไม่ได้สิไม่มีหนูบอกเอาได้งั้นเดี๋ยวเอา contact ร้านไปเลยจะได้แบบว่ามีไม่ต้องหักเปอร์เซ็นต์เยอะอะไรแบบนี้คุณจะได้ได้กำไรไปเต็มๆอย่างเงี้ย นี่หนูใจแคบเหรอ เออไม่มีไม่เคยให้เงินค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
ก็ถือว่าปิดจบด้วยดี ความสัมพันธ์เป็นแค่พี่น้องกัน
ดีมากๆเลยหนังสือเล่มนี้ได้จบบริบูรณ์อย่างดีมากสวยงาม
อืม
พี่แพรรี่ฝากอีก
โอเค
แต่
นิดนึง
ค่ะ
ไม่ลาแต่ไม่ลาเวนเดอร์
คนที่จะเข้ามาในอนาคตต้องเป็นยังไง
เออ
อะไรนะคะ
คนที่จะต้องเข้ามาใน
คนที่จะเข้ามา
เอาแค่ให้มันมีก่อนนะคะ
อนาคต
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเราค่อยไปไปดูเรื่องรายละเอียดนะคะ ขอให้มันมีก่อนก็เข้ามาได้ค่ะ เข้ามาเลยเปิดรับตลอดเวลาประตูบ้านล็อกประตูบ้านล็อกไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเสียลูกกลอนมันเสีย
ระหว่างรอเขามาจีบกับเราไปจีบ ระหว่างรอเขามาจีบกับเราจะไปจีบคนที่เราชอบ
อ่ะถ้าหนูเจอชอบหนูก็จีบเลย ไม่ต้องมาไม่ต้องเข้ามาจีบหนูหนูแอลก่อนเลย
เออ
เออหยอดหนูมีเหยื่อเยอะไม่เป็นไรหนูพร้อมหนูพร้อมหยอดทุกวันไม่รู้ว่าตัวไหนติดก่อนหนูเอาตัวนั้นแหละเออไม่ได้ worry ค่ะ
เออ
ความรักเป็นเรื่องชิลๆเหมือนกับการลองใส่เสื้อค่ะ ถ้าใส่แล้วไม่พอดีก็แค่ถอดออกแล้วก็ใส่แล้วก็เปลี่ยนใหม่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตภาพนิ่งหน่อยนะครับ